ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็มืดครึ้มครับ คิดว่าอีกไม่นานฝนก็คงจะตกลงมาครับ ขณะนี้ก็มีการลงเม็ดมาปล่อยๆแล้วครับ ภารกิจของผมก็คือจะมาปลูก ต้นเคลครับที่มันเหลือ จากที่ปลูกหน้าบ้านครับ ยังปลูกไม่หมดครับ วันนี้ก็เลยมาทำแปลง หลังบ้านครับตรงนี้ครับ คือช่วงเช้าผมก็ทำไปแล้วครับ เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือมา ขุดแปลงแบ่งให้มันเป็น ช่องครับ เป็นสองด้านครับ เพราะว่ามันจะได้มีทางเดิน ไม่งั้นมันก็จะแคบ แล้วก็เวลาเข้ามาดูแลมันก็จะลำบากครับ ก็เลย แปลงหนึ่งก็แยกออกเป็น สองฝั่งเลยครับ <laughs> จะได้เดินผ่ามันตรงกลางได้ครับ จากนั้นก็จะ เอาแกลบครับมา ปิดข้างหน้าครับ โรยเพื่อผสมดิน ก็ตามมาด้วยฟางครับ ที่อยู่ท้ายสวนผมก็จะเอามา ปิดคลุมแปลงไว้ก่อนครับ จากนั้นก็ได้เวลาครับ ได้ฤกษ์ที่จะปลูกเคลครับลงไปในแปลง ปลูกก็จะปลูกแบบง่ายๆครับ แบบเร่งรีบครับ เพราะว่า <laughs> กลัวฝนจะตกครับ แล้วก็มันก็จะมืดแล้วครับ ยุงก็เริ่มทยอยออกมา นี่ครับ ก็ปลูกไปเลยครับ เอามือล้วงๆนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรครับ ใส่ถุงมือแล้วก็ล้วงๆเป็นหลุมๆ แล้วก็ ดึง ค่อยๆดึงครับ ต้นกล้าของต้นแคที่อยู่ในถาดครับ มายอดแล้วก็ กบดินลงไปครับ นี่ครับ ก็ปลูกลงไปเรื่อยๆครับ เนื่องจากว่าแปลงปลูกมันเล็กครับ เตรียมไว้แค่นี้ครับ ก็เลยปลูกได้ ไม่กี่ต้นนะครับ ที่ยังอยู่ในถาดก็ยังอยู่ครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆทยอยหา สถานที่ปลูกไปเรื่อยๆครับ ไม่เร่งรีบครับ ว่าก็ไม่ต้องให้อยู่ในถาดนานเกินไป เพราะว่า ถ้านานเกินเดี๋ยวเขาจะแก่เกินแล้วรากก็จะพันกันก็ไม่โตครับ จากนั้นก็รดน้ำไปตามปกติครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้ว ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ